ลายสวยๆแบบนี้นะคะ วนก้นหอยสวยๆเลยนะคะ ขึ้นรูปไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นรูปกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกมารีดขึ้นรูปกันนะคะ วันนี้เปิ้ลใช้พิมพ์สี่ร้อยห้าสิบกรัมหรือ ยี่สิบ คูณสิบคูณสิบนะคะ โดยประมาณนะ นะคะ เดี๋ยวเราจะรีดแป้งนะคะ ทีละสี โอเค นะคะ เปิ้ลจะรีด อยู่ที่ประมาณ กว้าง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เซนนะคะ ยาว ประมาณ สามสิบ เซน ในส่วนของสีขาวนะคะ เปิ้ลก็รีดเรียบร้อยแล้วนะคะ พยายามไล่ลมให้หมดนะคะ นะคะ ตรงไหนมีฟองอากาศเจาะออกนะคะ กดกดออกนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าคูณสามสิบ เซนนะคะ นะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปรีดสีน้ำตาลต่อค่ะ เรามารีดสีน้ำตาลนะคะ รีดจากตรงกลางนะคะ ไปข้างบนตรงกลางไปข้างล่างนะคะ ตรงกลางไปด้านซ้าย ตรงกลางไปด้านขวา นะคะ สามสิบ โอเค ได้ยี่สิบห้าคูณสามสิบ เซนแล้วนะคะ สำหรับสีน้ำตาลเอาวางแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาวางซ้อนกันนะคะ นะคะ เปิ้ลจะยกสีน้ำตาลมาทับสีขาวนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ นะ ใช้ไม้วางนะคะ แล้ว จับ แบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะ อ่ะ จับแบบนี้นะคะ แล้วยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นเลย ยกนะคะ วางทับสีขาวไปประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่ง นะคะ จับโดให้เขามาชนกัน ยกนะคะ ไม่ให้เขาติดกัน ไล่อากาศด้วย แบบนี้นะคะ เป็นครึ่งหนึ่งนี่ ด้านในเป็นสีขาว ก็มีสีน้ำตาล ดึงค่ะ เขาติดกันเล็กน้อยไม่เป็นไร ตบนะคะ ไล่อากาศออก ให้หมดนี่มีฟองอย่างเงี้ยนะคะ ตบไล่ เอาสีขาวนะคะ พับไปค่ะ ครึ่งหนึ่ง พับไปแบบนี้นะคะ ตบค่ะ แล้วเอาสีน้ำตาลพับกลับมาค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นรีดค่ะ รีดให้เขาติดกันนะคะ นี่นะคะเขาก็จะเป็นลายแบบนี้นะ ก็จะเป็นก้นหอย ดึงนะคะ เล็กน้อย ม้วนค่ะ ตบให้แน่นนะคะ ระหว่างสี ตบให้เขาติดกันนะคะ ไม่ต้องกลัวโดเจ็บนะ กดตบได้เลยค่ะ จากนั้นม้วนค่ะ ม้วน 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 ม้วนเสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้ ปิดตะเข็บดึงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเอาด้านตะเข็บนะคะ วางลงไปในพิมพ์ค่ะ นี่นะคะพิมพ์นะ เปิ้ลเอาด้านตะเข็บลงด้านล่างนะคะ วางไปเลยค่ะ กดให้เขาเสมอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ อีกหนึ่งเส้นจะถึงขอบพิมพ์แล้วค่อยไปวอร์มเตานะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังก็ฟูขึ้นมาจนเกือบจะถึงขอบแล้วนะคะ นี่ให้ดูว่าอีกประมาณเกือบเนี่ยจากตรงกลางนะคะ เกือบหนึ่งเซนจะถึง จะถึงขอบนะคะ เปิ้ลไปวอร์มเตาเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะอบทั้งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแป้งด้านบนตรงนี้จะฉีกก็ให้ฉีกก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากได้ทรงหัวกะโหลกนะคะ ถ้าใครจะปิดฝาก็ปิดได้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะอบอย่างนี้เลยนะคะ ถ้านมบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทานนมเรียบร้อยแล้วนะคะ นำอบได้เลยค่ะ ขนมปังสุกออกมาแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ